สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะมื้อนี้เมย์ก็จะมาทำ <laughs> แกงอ่อมนะคะ อกไก่นะคะ เราไม่ค่อยทานมันนะคะ เราก็จะเป็นอกไก่แทนนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนที่สำคัญก็คือ น้ำพริกนะคะ เมย์ก็ตำนะคะเพื่อนๆค่ะ ใช้ข้าวสารนะคะ ที่ภาคกลางเรียกว่าข้าวเบื่อนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ขยิบมือนึงนะคะ ประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ซอยหอมกระเทียมนะคะ แล้วก็พริกแห้งนะคะพริกแห้งพริกขี้หนูจินดานะคะ แล้วแต่ใครชอบเผ็ดนะคะ ส่วนผสมนะคะตำให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่นะคะ ก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะตะไคร้หอมนะคะ กระเทียมนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ข้าวเบื่อนะคะของเมย์แล้วก็พริกแห้งนะคะพริกขี้หนูแห้งแล้วก็พริกขี้หนูจินดานะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวก็จะเอามาคลุกกับไก่นะคะ ก็ใครชอบเผ็ดก็เผ็ดได้ตามสะดวกเลยนะคะ ส่วนผสมพริกนะคะเมย์ก็ อันนี้ก็จะล้างนะคะล้างก้นถ้วยนิดนึงนะคะก็เอามาใส่ คลุกไปนะคะ ก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านะคะ ของเมย์แม่บุญล้ำนะคะ ก็ใครชอบนะคะแซ่บมากแซ่บน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ ตามสะดวกเลย ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็สูตรใครสูตรมันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> แล้วก็เมย์ก็จะใส่ผงนัวลงไป ผงนัวลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ น้ำปลาเมย์ก็จะกลัวจะเค็มเนี่ยเมย์ยังไม่ใส่นะคะเพื่อนๆค่ะก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปผัดนะคะนำไปผัดนะคะเพื่อนๆค่ะ เขาได้ที่แล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะนำไปผัดนะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาชมขั้นตอนตอนต่อไปของเมย์นะคะ ก็ไฟมืดหน่อยนะคะพอดีไฟช็อตลูกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้ก็เอาโคมไฟ <laughs> มาตั้งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เมย์ก็จะเอา ส่วนผสมนะคะของ ที่เมย์หมักไว้นะคะ นำมา ผัดคั่วนะคะเพื่อนๆค่ะ กระทะนี้นะคะ หอมปลาร้านะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> อ่อมนะคะแกงอ่อมนะคะเดี๋ยวก็จะล้างนะคะก้นกระมังนะคะที่เมย์คลุกนะคะ ใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ก็ผัดนะคะเพื่อนๆค่ะผัดให้หอมเลยนะคะ ไก่เมย์ก็จะเป็นชิ้นๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวผัดรอให้ไก่เซ็ตตัวกับเครื่องแกงอ่อมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็ผัดจนไก่แบบคลุกเคล้ากันทั่วกับพริกแกงแล้วนะคะ เมย์ก็จะเติมน้ำลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านเมย์ชอบทานน้ำ <laughs> ชอบทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนก็ชอบขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ แต่ว่าบ้านเมย์ชอบแบบให้เป็นน้ำๆนะคะ เมย์ก็จะใส่น้ำเยอะเลย ก็จะเคี่ยวต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ เคี่ยวต่อเคี่ยวต่อนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เมย์ก็จะตัดต่อคลิปไม่ให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ ก็เคี่ยว <laughs> พริกแกงกับไก่มานานพอสมควรแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะมาชิมปรุงรสดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เมย์ใส่ผงชูรสไปในไก่ที่เมย์คลุกกับพริกแกงไว้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์ก็จะมาใส่ผงปรุงรสนะคะ ขอใส่ผงปรุงรสไปสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวจะเค็ม เดี๋ยวเมย์จะลองชิมก่อนนะคะ เพราะว่าใส่ปลาร้าไปก็เยอะด้วยนะคะ <laughs> น้ำปลาร้านะคะ สองทัพพี <laughs> สองทัพพีเลยนะคะ น้ำปลาร้าเมย์ ก็เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ มันคงอาจจะเค็มแล้วนะคะเนี่ย ดูแล้ว นะ อาจจะเค็ม แต่ว่าเมย์ชอบ <laughs> ชอบปลาร้านะคะเพื่อนๆค่ะ เลยไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะคะ เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยแล้ว ผงชูรสเมย์คงไม่เติมแล้วนะคะ เพราะว่าคลุกไปในเครื่องแกงมั่งแล้วนะคะ เอาหอมปลาร้าชื่นใจนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายของเมย์ก็นี่นะคะ ก็มีผัก เขาเรียกผักชีลาวนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะใส่ผักชีลาวไปก่อนเลยนะคะ ซื้อมากำหนึ่งเลยก็ใส่หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่หอมนะคะผักชีลาว แล้วก็จะมีใบมังลักนะคะ ของคนไทยเรียกใบมังลักนะคะ ของคนอีสานเรียกผักอีตู่หรือเปล่าคะนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเมย์จะใส่ทีหลังนะคะ มีผักชีลาวเคี่ยวไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ โอเค น่าทานหอมนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักชีลาวหอมชื่นใจ ก็ให้เดือดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเมย์ก็จะใส่ผักใบมังลักหรือว่าผักอีตู่ <laughs> ผักอีตู่นะคะเพื่อนๆค่ะ หอมแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใบมังลักนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็โรยลงไปเลยนะคะ ก็จะปิดไฟก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แมงลักมันก็จะสุกง่ายนะคะ ก็เป็นแกงอ่อมอกไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ใบผักชีลาวนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผักอีตู่นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ